ครับ สวัสดีครับ ผมนายจตุรงค์บุญศรีภูมิครับ ซึ่งเป็นครูวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองครับ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ มีความสนใจเกี่ยวกับงานเชื่อมครับ สมัยนี้เวลาที่เราสอนเด็กครับ ระบบการเชื่อมสมัยใหม่เนี่ยเริ่มเริ่มเข้ามาครับ ก็อยากถ่ายทอดให้เด็กได้รับรู้ครับ ได้มีโอกาสดีครับ ได้มาอบรม งานเทคโนโลยีงานเชื่อมสมัยใหม่ครับ เพื่อไปทำแผนการสอนหรือไปบูรณาการสอนให้กับ นักเรียนนะครับ ผู้เรียนเพื่อให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับงานเชื่อมสมัยใหม่ครับ ก็ได้รับข่าวสารจากเพจ Facebook ครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของจังหวัดอ่างทองครับ ซึ่ง ที่นี่มีทั้งการอบรมเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อ นำประโยชน์ไปใช้กับผู้เรียนนะครับ ครับ แล้วก็เป็นศูนย์ทดสอบครับ